สรุปอัปเดต Grow a Garden อีเวนต์ Fairy มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ไปดูครับหนึ่งนะครับผม Friendship นะครับ ที่ขาย seed วิธีการทำนะครับผม เราต้องทำอาหารมาให้ NPC ขายเมล็ดนะครับผม เราก็ไปทำอาหารให้กับ NPC นะครับผม แต่ว่าเราให้ไปเราก็จะติด cooldown เหมือนกันนะครับ ส่วนอันที่ 2 นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Garden Coin นะครับผม Garden Coin มันอยู่ตรงไหน ทุกคนเดินมาตรงนี้ครับหันมาด้านขวานะครับพอเรามาถึงแล้วเราสามารถกดคุยกับมันได้เลยนะครับ เลือกเมนูอันที่ 2 นะครับนี่ครับผมมันก็จะใช้ตังของเราแบบเหมือนใช้ทั้งหมดเลยครับผมเพราะว่าผมก็กดมาแล้วหมดตัวเลย เราก็จะได้มา 10 Garden Coin นะครับผมส่วนเราจะ rebirth อีกขั้นอีกต่อไปนะครับ เราก็จะต้องเอานำผลไม้ที่มันต้องการนะครับผมมาแลกอีกทีนะครับพร้อมกับเงินเหมือนกันนะครับ ส่วน coin ทำอะไรได้ coin มันสามารถเอามาอัพนี่ได้นะครับผมอันแรกเพิ่มการ save ฟาร์มของเรามา1สล็อตนะครับผมอันที่ 2 วางไข่เพิ่มนะครับอันที่ 3 กระเป๋าสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะครับส่วนอันที่ 4 กระเป๋าเก็บของตกแต่งฟาร์มเพิ่มขึ้นนะครับอันที่ 5 กระเป๋าเก็บผลไม้เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้ว Garden Coin ไม่ใช่แค่ได้แต่อัปเกรดนะครับผมมันใช้ในการซื้อเมล็ดใน friend นะครับผม friendship ของคนขายเมล็ดนะครับอย่างที่3นะครับผมมาที่ Fairy นะครับผม Fairy ตัวใหญ่นะครับเรากดมาที่เมนูที่ 3 นะครับผมมันก็จะเป็นหน้าเมนูอัปเกรดของ Fairy นะครับอันแรกนะครับคูณเงิน New Station ของ Glimmer นะครับก็คือ New Station ของอีเวนต์นี้ ส่วนอันที่ 2 นะครับผมจะเป็นการเกิดของ Fairy ตอนอีเวนต์มันมานะครับผมส่วนอันที่ 3 นะครับผม Fairy Event นะครับ Duration นะครับก็จะเพิ่มเวลาในการอีเวนต์เกิดนะครับผมจาก 10 นาทีกลายเป็น 11 นาทีเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนอัปเกรดอันสุดท้ายนะครับผม Fairy Spawn นะครับ Fairy Spawn ก็จะเกิดตอนอีเวนต์มานะครับผมทุกๆ 1 ชั่วโมงและเหรียญของ Fairy หายังไงนะครับผมมี 2 วิธีครับผมในการหาเหรียญของ Fairy นะครับผม1นะครับมาตรงน้ำพุนะครับผมทุกคนเห็นเหรียญนี่ไหมครับเหรียญของ Fairy นะครับ tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 tier 5วิธีการทำ quest เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับก็จะมีตอนนี้นะครับผมประมาณนี้ วิธีที่ 2 นะครับทุกคนรออีเวนต์จะมาทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับก็จะมี Fairy เกิดตาม map นะครับผมทุกคนก็เดินไปหามันได้เลยนะครับน่าจะให้สักประมาณ 200 coin ต่อตัวนะครับผมส่วนอันสุดท้ายนะครับผมทุกคนเห็นน้ำพุนี่ไหมครับน้ำพุนี้ของ Fairy นะครับวิธีการทำทุกคนเห็น quest นี้ไหมครับให้ทุกคนเอาผลไม้ที่น้ำพุต้องการนะครับผมที่ติด New Station ของอีเวนต์นี้นะครับของ Fairy พอทุกคนให้ไปแล้วนะครับผมก็จะเด้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 tier 5นะครับผลไม้ที่มันต้องการก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ระดับก็จะสูงขึ้นนะครับผมระดับของผลไม้นะครับของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม tier 1 tier 2 tier 3 tier 4 tier 5นะครับนี่คือสรุปทั้งหมดของอีเวนต์ Fairy Grow a Garden นะครับ